舞い上がれ純白の雲見下ろす遥かな空まで解き放て自由な魂風に乗って。そして奴らもやってくる。
CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Errol นะครับ ก็อย่างแรกเลย ถ้าชนกับยีน่าต้นเกมอ่ะ เอาจริงๆนะ แทบจะไม่ไหวนะครับ ต้องมีของสักประมาณนึง เราถึงจะยืนกับยีน่าได้ เพราะยีน่าต้นเกมแรงมาก และ patch นี้เขาได้ buff เข้ามาอีก ถึกขึ้นไปใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราไปว่าในเกมกันดีกว่าจ้ะ อันนี้ล่อนะครับ ล่อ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 เต็มที่ แต่มันก็น่าน่าน่าจะรู้แล้วแหละ ขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ แต่เหมือนจะไม่รู้นะฮะ เหมือนจะไม่รู้นะครับ โอ้ยเสียดายแจ้แต่ว่าปาล์มสุดแบบว่าปลอกแน่นอนนะครับผม มา อันนี้เพื่อนช่วยนะเพื่อนมาช่วย งั้นเราจะต้องเล่น safe เพื่อให้เกมนำกว่าเขาเยอะนะ ก่อนเลเวลสี่มันพอได้อยู่เพื่อนๆมันพอได้ พอได้นะครับ พอได้อยู่ ดูดเลือด สับโดนอยู่นะครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองเซตที่เป็นสายกึ่ง tank กึ่ง damage ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วกันนะฮะ มาแล้ววะย่ำเลย โอ้สไลด์ติดด้วย ปกติแล้วเจ้าตัวของ Errol อ่ะ จะเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยนะครับเพื่อนก็จะมีแบบว่าบางคนก็จะออก Broken Spear บางคนก็จะออกอ่า Spear of Longinus นะครับ แล้วก็ตามด้วย Omni Arm ดาบแดงอะไรก็ว่ากันไปก็เล่นเป็นสายแรงเลยนะครับสำหรับตัวของ Errol ถ้าเล่นสายกึ่ง tank กึ่ง damage อาจจะ damage drop drop หน่อย เออ ต้องเข้าไปสวยเยอะหน่อยนะครับ อืม เท่าที่ เท่าที่เห็นมานะก็ damage ล้วนๆนะฮะ มา แล้วเอาสลาม โอเค เขาไม่ได้ไปมังกรใหญ่นะครับ งั้นเราไปดูมังกร เอ้ย ทุยดูบัฟฟ้าให้เพื่อนนะ เฮ้ยไม่มาเหรอเพื่อนเอาจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฉลามตามไม่ทันนี่ครับ
แยก buff จากศัตรูเลย
น่าจะไปแย่งบัฟฟ้าฝั่งตรงข้ามนะ เจอกับยีน่ารองเท้ากับซีซีเท่านั้นนะครับ
ถอย
โดน combo แล้วจะออกไปได้เอา <laughs> ยิ่งตัวเราโดนแบบตุ๊บตาบตุ๊บตาบตายนะครับ อันนี้ฉีกออกมาได้นะ
An enemy has been defeated. An enemy has ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เล่นนะครับต้นเกมผมไม่เล่นกับพี่แกเด็ดขาดรู้รู้อยู่แล้ว เมนยีน่าอยู่แล้ว ตัวแม่งเดือดจัดเดี๋ยวจะลาดเดี๋ยวเราต้องสับครั้งสุดท้ายครับนะนะตามสูตร ไม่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 ตีหรอกไม่ตีหรอกครับ กระโดดสวรรค์นะดิ มาข้างหลัง ปึ๊บหลบ อ่ะหลบอย่างนี้มันพอมีภาษีหลบได้พอมีภาษีนะครับแต่ถ้าหลบไม่ได้เลย คุยกับรากมะม่วงนะครับ
An enemy has been defeated.
ดูเลือดดีกว่า อย่างงี้อย่างงี้ดูเลือดดีกว่าแล้วเข้าไปสับหนึ่งที เปิดก่อนอาจจะ อืมอาจจะได้ปูด แต่ว่าเราได้ก่อนนะครับ อันนั้นเลือดเขาไม่เต็มหลอดนะครับแล้วเราเป็นตัวที่แบบเปิดก่อนด้วยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกือบแพ้นะครับ เชหนึ่งที มาเดี๋ยวผมจะออกเป็น Spear of Longinus ไปก่อนเลยก็จะได้ในเรื่องของ เอช พี ด้วยแล้วก็มี cooldown อ่าสำหรับตัวของ Errol ด้วยนะครับเป็นตัวที่ fighter ชอบออกกันอยู่แล้วเนาะ มันกี่ stack วะ ถ้าจำไม่ผิดนะหก stack มั้ง เออเจาะสำหรับเจาะเหลืองนะครับ พูดง่ายเอาไปตีพวก fighter พูดง่ายครับเอาไปตีพวก fighter
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนเห็นหรือยังครับ นั่นคือสรรพคุณของยีน่าต้นเกมถ้าเรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนตั้งแต่แรกนะครับก็คือจะโดนกดดันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะแพ้เลนนะครับประมาณนี้ <laughs> นี่คือเราเปิดโดนเปิดก่อนนะ ส่วนไม่ได้นะครับส่วนไม่ได้เลย อันติออกก็แบบอันเสียอันติฟรี ได้สเปียร์มาแล้วครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้ผมมารับเลนให้เพื่อนก่อนนะ เพื่อนไปรับข้างบนนะครับอาจจะต้อง อาจจะต้องไฟตรงนี้ แม่งไอ้กูจะสับอยู่แล้วระเบิดแต่มันตัวนึงครับ
An ally has been defeated.
ตกมา
An ally has been defeated.
อาจจะ อาจจะมีส่วนและกระโดดสวน อาจจะมีส่วน
Kill.
นะครับผมอาจจะมีส่วนเฮ้ยนึกว่าจะเล่นต่อ อ่ะก็จะเป็นตัวนอก meta ครับก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าใน meta มันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะแต่ผมต้องบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย ใน rank อ่ะอาจจะไม่ค่อยอยากจะเล่นตัว meta ในบางตานะในบางตานะครับอาจจะไปเจอพวกตัวของ อะไรที่มันไม่อยู่ใน meta อ่ะแพนด้านะครับแพนด้าไม่อยู่ตอนนี้ตกสารระบบไปแล้วนะอาจจะเล่นแบบแพนด้ากัน ชิวๆนะเออ rank กลางๆนะครับ เอาละ บาปก็ให้แล้วกระโดดออก สับพอดูเลือด โอ้โห
An enemy has been defeated.
อะไรกันตรงนี้
Ally has been defeated.
โอ้ดีนะมันไม่เล็งกู
An enemy has been defeated.
ดิฉันรอดว่านาย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห จะเหลืองเอา มา อ่ะ ผมจะออกเป็นคอร์สนะครับคอร์สก็มาแทนในเรื่องของออมนิแอมนะครับ ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มันผสมปนเปคือมัน combo เข้ากับตัวพวกตีเร็วๆอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองออกเป็นคอร์สแล้วกัน ไก่อาด้วยครับแผ่นนี้ผมจะลองไปเรื่อยนะฮะลองไปเรื่อยอันไหนดีก็ลองไปเล่นนะครับอันไหนไม่ดีก็ดูเฉยๆก็พอนะ สไลด์มาทักทายและ เพื่อนไหวเชื่อกูเล่น สับสอง ไหว ไอ้ชี้จีน่าไม่ฟิก มันจะสู้อัน โอ้โหช็อต slow ช็อต slow ต้องมาแล้วจังหวะนี้ เจ็บอยู่นะ <laughs> ยืนแช่ ulti คาเฟนี่ก็เจ็บเยอะครับ สับดิครับสับสอง ตายเป็นหนึ่ง เรากระโดดออก
Ally has been defeated.
พอไหวแล้วเด้อ ป้อมมันตีไอ้ ไอ้รับไม่ไหวจริงๆทนพิษบาดแผลไม่ไหว ของบอดี้สแลม ก็ดูบอกนะเอ้ย อัลบั้มเพลงไหนวะมีด้วยเหรอวะ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวบอดี้สแลมไม่เคยฟังเลยว่ะ <laughs> รอเล่น ของแบ็คเฮดต่างหากเฮ้ย ไปเรื่อยแล้วอ่ะหรือไม่มีทำก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ มาแล้ว กูสายออกกูได้ด้วยแล้วสวนไง บินเข้าหัวครับ
Enemy has been defeated.
เผื่อเพื่อนๆไม่เคยเล่น Errol นะครับเวลาที่ Errol ulti มันไม่ได้มี damage อย่างเดียวนะถ้าอยู่บนหัวนะครับมันก็คือสามารถเก็บ stack skill สองได้เผื่อเพื่อนๆใช้สับไปแล้ว
Team has destroyed a tower.
กระโดดขึ้นไปอีกเอ้ยทำไมบางที
An ally has been defeated.
ผมกระโดดไปแล้ว ulti ไม่ได้วะพี่กูกระโดดไป
Has destroyed a tower.
แล้ว ไม่สามารถ skill สองได้อีกทีนะครับก็นั่นแหละบนหัวเก็บ stack
An ally has been defeated.
มาดิยังไงสิ
An enemy has been defeated.
หรือว่าถ้าเกิด
Legendary!
เปิดเพลงเอ้ยเปิดเสียงตอนเล่นเกมนะครับมันจะมีเสียง stack เออร์รออยู่บนหัวอยู่มีฟืบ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 นั่นแหละถ้าเราเก็บเรื่อยๆ skill สองมันจะวนมาให้เรากระโดดลงมาปุ๊บใช้ skill สองได้อีกทีนะครับ เขียนที่ผมมาพร้อมแล้วนะครับว่าก็จะมีค้อน มีไกอาร์ standard แล้วก็อีกชิ้นนึงก็ขาดเป็นดาบติมนะครับขาดไม่ได้เลย offlane นี่ขาดขาดกับชิ้นนี้ไม่ได้เลยจะเป็นจะตายเลยครับ ในยุคนี้นะ เป็นจะเป็นจะตายเนี่ย ไอเทมแม่งสุดจี สุดจีจะในจ๋า ผมมองว่า RoV อ่ะ ยังไม่เจอไอเทมที่ เอามาแทนในตัวของดาบดิมได้เว้ยอย่างเช่นแต่ก่อนเราใช้ล็อกชิลอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย เปลี่ยนมาเป็นดาบดิมโหดาบดิมใช้ทั้งประเทศเลยนะครับ ตอนแรกคนก็บอกว่าเออมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกมา ต้นเกมไม่ค่อยคุ้มนะครับปัจจุบันชิ้นชิ้นแรกชิ้นสองแม่งออกกันแล้ว ประมาณชิ้นสองอะหลักๆเลย RoV อาจจะยังไม่เจอไอเทมที่สามารถแก้ หรือเอามาแทนที่ของดาบดิมได้เนี่ยกระโดดสับแบบนี้หมดนะครับแล้วเราก็หมดเหมือนกันเพราะเราสับไม่โดนเดี๋ยวแต่คือมาเห็นไหมสอง ปุ๊บลงมา สับได้อีกรอบนะครับ
Has been defeated. An ally has been defeated.
ถึงเก็บ stack ไม่ครบอาจจะต้องรอวิหนึ่งแบบเมื่อกี้นะครับผมเก็บ stack ไม่ครบนะต้องรอประมาณวิกว่าๆได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อาจจะไม่ถึงฮะ แต่ว่าตีป้อมได้อยู่
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาแล้วเคลียร์ที่ผมมาแล้วโดดสับไปหนึ่งทีสไลด์ออกมาครับ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นดาบแดงนะ ชอบเลยพวก เด้งเลือดตีเด้งเลือดตีนะครับไกอาร์แตนดาร์ดพวกนี้ชอบเลย พอลงปลาไหลนี่ก็ชอบนะ ดึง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  เฮ้ยสวยจัด โอ้ไม่ต้องใช้แบบ <laughs> เวลาในการเก็บ stack อะ เป็นตัวอื่นที่ตายแล้วนะเข้าแบบตุ้มฉลามผลักมาให้สวยๆนะฮะ แล้วมาดูตรงนี้ เหมือนจะ เหมือนยีน่าจะเล่นสวยจัดนะครับแต่ว่ายังร่วงไปอยู่ แลกกันไปสองต่อสองฮะตรงนี้ อุ้ยสามดิเราเสียไปสามอะ ตามไม่ทันเด้อ ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อน เมื่อกี้เราเพิ่งตายไปนะครับก็รอเพื่อนเกิด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปเล่นนะ เคลียร์เกาะเคลียร์เคลียร์เคลียร์พอเคลียร์พอเคลียร์พอ ไม่แย่เท่าไหร่เนี่ยเพราะว่า มันยังไม่สิบสี่นาที ลองวัดว่ะ late game นี่ วัดว่ะอ่ะไม่เจ็บครับเริ่มไม่เจ็บ เริ่มไม่เจ็บและผมเริ่มสวน เฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ลูกนี้ตัวกดดาบจริงตั้งแต่ทีแรกเลยดีกว่า เพื่อนเขามารับทันแต่ว่าไม่เป็นไรครับแลกๆกันไปอยู่ผมก็เก็บไปได้อยู่ เปิดให้ในช็อตนี้ มาหลอกเสียช็อกไปฮะ อย่างทรงๆก็อยู่นะเดี๋ยวต้องมารอเพื่อนเปิดมังกรแต่ว่าฝั่งเขาอะเสียไปถึงสามคนนะครับสามคนเลยผมว่า มีโอกาสได้ก๊อตอยู่แต่แต่ ผมว่าเขาเกิดทันนะครับ มาดูจังหวะเพื่อนเล่นด้านบนกันดีกว่าฮะ แล้วรีมาไฮโน่เป็นตัวการบ้านที่แบบโคตรเกรียนเลยนะ เดี๋ยวผมมารีวิวไฮโน่เรฟอร์เมนต์กันดีกว่านะครับว่ามันเก่งยังไงนะ ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะไฮโน่ offlane มันไม่ค่อยฟื้นฟ้าอะก็เลยแบบเบื่อ ก็เลยเบื่อไม่ค่อยแบบ เออนั่นแหละแต่ว่ามันการบ้านเก่งไฟใหญ่ก็เก่งนะครับ ในช็อคมาโอ้เดี๋ยวเดียวหลุดเดียวโรนัลโดแบบนี้ ขอแล้วกัน ชิบหายไม่ flicker หัวติดกูเสียฟรีด้วย ใครได้ตายใครได้ตายสวยแล้ว สวยแล้วจ้า เอ๋ เฮ้ยกลับเลยเพื่อนไม่ต้องช่วยกู ปล่อยกูตาย เชี่ยแล้ว แม่ง โดนมาหลอก ไม่เข้ามาเปิดตัวเดียว โอ้โหจ่าย skill กันทั้งซอย เอาดิ วัด พญามามือเหมือนกันนะ โอ้โห มาหลอกครับ ไปเดี่ยวตลอดเลยว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Errol เดี๋ยวผมว่าได้อยู่นะ เล่นเป็น ออกค้ำๆให้เพื่อนนิดหน่อย แล้วก็ยังพอล้วงได้อยู่ ผมว่าล้วง carry ก็ได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าสาย damage นิดหนึ่งนะ เพราะสาย damage มันสับแรงมากนะครับ ก็เล่นเป็นสายนี้ค่อนข้างโอเคอ่ะมีตัวเลือกให้ได้เล่นเยอะขึ้นนะ เป็นค้อนกับไกอาร์สแตนดาร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Errol ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า